ชลทิชา
รักชาติ นี่ เธอมาหาหญิง แสดงว่าเธอ ต้องเข้าใจความหมายของดอก มาลัยพวงนั้นใช่ไหม
ใช่แล้วพี่ยะค่ะ ข้ารักชาติ ได้รับพวงมาลัยหน้าเกี้ยว จากหญิงชลทิชา พวงมาลัยพวงนี้มีความหมาย ถ้าเป็นหญิงให้ชาย หรือว่าเป็นผู้ชายผู้หญิง ก็เท่ากับว่าเป็นการสื่อความรักให้กับกันและกัน ตั้งแต่เด็กจนโต เราทั้งสองคน ก็มีความรู้สึกแบบนี้มาตลอด แต่ว่าข้ารักชาติ ถ้าจะเปรียบได้ ก็เป็นเพียงทองที่ไร้ท้องตลาด ของหญิงชลทิชาเท่านั้น
รักชาติ
ความรักครั้งนี้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ขอให้มีสักครั้ง ที่จะให้ข้ารักชาติคนนี้ ได้ทำตามหัวใจ ของข้ารักชาติ
อย่าพูดแบบนี้สิ
เขาว่า
เสียงปรบมือครับพี่น้อง
มา คู่กัน
กราบขอบคุณนะครับ
เคยคิดว่ามีสำคัญ กับเราสองคนเท่าไร แต่มันก็แปลกทั้งที่อยู่กัน
ขอบคุณพี่สาวครับมอบรางวัลให้นะครับ
ห่างไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม เหตุใด จึงมาเจอกัน
ได้เห็น หน้ากันแค่วันละครั้งแต่หัวใจเรียกร้องจัง
ขอบคุณครับ
อยากเห็นหน้าเธอนานๆมันเหมือนเป็นสุข
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ
ลืมทุกข์ลืมความรัก
พี่น้องมาจากพระราม 5ด้วยนะครับ
เหมือนใจเสพติดยิ้มหวาน กลับบ้านเรียกนอนละเมอ
ขอบคุณนะครับ
ใน วันฉันเจอผู้คนมากมายแต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึง แต่เธอ
แปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอและยังผูกพันกับเธอ
ศรรามรางวัลด้วยแถวซ้ายมือหน้าเวที
บางก่อนนางฟ้า
ขอบคุณนะครับ
อยากรู้ ว่าเป็น
พี่น้องมาจากรังสิตนะครับ
บุพเพ จริงไหม
ขอบคุณ
ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอไปหา
ขอบคุณครับ
เฝ้ารอแอบส่งใจ มา แล้วเธอจะได้รู้ว่าฉันมาเพื่อเป็นคู่
ขอบคุณพี่ชายมาจากนนคุมด้วยครับ
ในหนึ่งวัน ฉันเจอผู้คนมากมาย แต่ว่าทำไม ใจจึงคิดถึงแต่เธอ
อาการแปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอ กลายดังผูกพันกับเธอ ตั้งแต่ปางก่อนนาน
อยากรู้ ว่าเป็นบุพเพ จริงไหม ลองถามดูที่หัวใจ ว่าใครที่เธอไปหา
มีคนคนหนึ่ง เฝ้ารอแอบส่งใจมา แล้วเธอจะได้รู้ว่าฉันมาเพื่อเป็นคู่เธอ
แค่เพียงได้สบสายตา จะรู้ว่าฉัน รักเธอ
พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับ
รักเธอจริงๆนั้นวันเคยที่จะรักเธอ
ส่วนทางด้านนี้ก็มาเห็นเหตุการณ์ครับ
เอ่ยคำของเธอนั้นต้องจำใส่ใจ ในใจไม่เคยรักใครเท่าเธอ
รักตัวคนนั้นว่าจะเหลือ ใจของฉัน
ฉันรักเธอมากรู้ไหม ฉันรักเธอปักรา ฉันรักเธอหนักไม่เบา รักเธอมานานจนผ่านไปเป็นปี บอกรักจากใจนะเธอ
พูดคำว่าจากลา
รัก นั้นมันเคยที่จะรักเธอรักเธอจะละเมอฉันรักเธอมาก อาจจะมองเธอนั้นจงจำใส่ใจ ในใจไม่เคยรักใครเท่าเธอ
รักเกินตัวคนกันนั้นมาเลย จะทำให้คนตาฉันไม่กล้าใจเธอจะจำมาก็พูดจริงไม่เจอ หากเธอไม่ยอมพูดด้วยใจ
ฉันรักเธอมากรู้ไหม ฉันรักเธอปากรัก ฉันรักเธอหนักไม่เบา
อย่าไปสาวคอย
รักเธอมานานมันเพียงก็ผ่านไปเป็นปี
หยุดร้องพอกันทีหัวใจก็มีวัน
บอกรักจากใจนะเธอ
พูดคำว่าจาก
ขอบคุณครับเสียงปรบมือและเจ้าของรางวัลที่มอบให้ กับเด็กสอนรามของเราครับพี่น้อง
เร็วๆสิเพคะเจ้าอา
เป็นเจ้าศรีวิชัยมาครับ
เห็นไหมเพคะ
เอาเลยครับ เฮ้ย น้องโบรับรางวัลเลยครับ
ดูสิเพคะเจ้าอา ทำแบบนี้น่ะงามหน้าจริงๆเลยนะเพคะมันไม่เหมาะสมเลย ผมฉันมาเห็นเข้าน่ะเห็นว่ามันไม่ดีไม่งามก็เลยรีบมาบอกพระเจ้าอาไว้ก่อนนะเพคะ
ไม่ต้องกลัว เรื่องนี้อาจัดการแน่
เจ้าอา ยังไงเรื่องนี้น่ะต้องจัดการให้ได้นะเพคะ เพราะว่ารักชาติ แต่พระพี่นางสุริชาน่ะมาแอบพอดรักกัน2 ต่อ 2อยู่ที่งานหลวงนะเพคะ
ไม่ใช่สองแต่เป็นสาม
รางวัลหน้าเวทีเลยครับ
ไม่ใช่สามแต่เป็นสี่
หน้าเวทีฝั่งซ้ายเลยครับ
ไม่ใช่สี่แต่เป็นห้าจ้ะ
ไม่ใช่ห้าแต่เป็นหกค่ะ ไม่ใช่หก เซเว่น
อะไรอ่ะ
เอารางวัลหน้าเวทีเลยครับ
ไม่ใช่เจ็ดแต่เป็นแปด
8 คน ขอเดชะ ในการครั้งนี้ อยู่กันหลายคนพี่ค่ะไม่ใช่สองต่อสองก็หมดที่เป็นพยานได้
แต่เมื่อสักครู่นี้ สองคนจริงๆนะเพคะเจ้าอา ผมฉันเห็นจริงๆ
ขอเดชะอย่าไปเชื่อมากคนปากแบะพูดแล้วก็พูดได้ ริมฝีปากไม่ดี ลงปากเอาไม่อยู่แล้วพูดไปเลอะเทอะเปื้อน
เอาละ ขอบคุณนะครับ
ดีนะโชคดีนะที่มาทันนะเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ย แต่งตัวส้นตีนเลยนะมึงเนี่ย
ขอรางวัลกับเพื่อนน้องบิ๊กของเรา
มึงไปขนลุกมาจากไหนไหนทิศนะ
เวลานิดนึงครับ
เฮ้ยบาส รู้สึกว่าเรื่องนี้เราทั้งสองคน รู้สึกว่าจะตอแหลกันจังเลย
เวลากันสักนิดนึงครับตอนนี้ครับขอบคุณ รับเจ้าของรางวัลครับที่ได้มอบให้กับศิลปิน ในทีมงานของเรานะครับ โอ้โห ขอกราบขอบคุณ
เป็นไงล่ะพี่ หาเรื่องตลอด
ถึงแม้จะไม่ได้อยู่กัน2 ต่อ 2แต่สถานที่นี้คืออุทยานหลวง ไม่สมควรที่ใครจะมาเดินเล่นกันได้ง่ายๆแม่นมทดช้อยที่ไหน ทดช้อย แม่นมทดช้อย
จัดการเลยไหมคะเจ้าอา ไม่เหมาะไม่สม
มาแล้วงั้นเหรอ แม่นมทดช้อย
มันมาแล้วไง
รับใช้ราชการหลวง มาก็เป็นเวลาไม่น้อย แต่ฝาก สั่งสอนลูกชายเขาบ้าง ว่าสถานที่นี้ คืออุทยานหลวง ไม่ใช่ที่ที่ใครสมควรจะมาเดินเล่น เอาละ ครั้งนี้ เราจะให้อภัยกันแล้วกัน แต่จำเอาไว้ด้วย ครั้งหน้า ห้ามให้ใครมาเดินเล่นในสถานที่นี้อีก และที่สำคัญ ลูกสาวของเรา กับพระหลานหลวง
ค่ะ
ห้ามอยู่กับใครเพียงลำพัง2 ต่อ 2
เดี๋ยวไปทำกันแล้ว
ถ้าใครฝ่าฝืน
ขอบคุณครับพี่น้องที่มาจากจังหวัดสุพรรณครับ
ใครฝ่าฝืน มีโทษถึงขั้น ประหารชีวิต
พี่นะ เข้าพักได้แล้ว
พี่ฟ้องทีนะโถ่ เป็นไงล่ะพี่
รักชา
เรื่องผู้หญิงนี่ไม่เคยปล่อยวางเลย
ครับแม่
สัญชาติชายเจ้าชู้ก็แบบนี้แหละ ถ้ามาไม่ทำยังไงตายไหม
ขอบใจมาก
มึงหรือมันที่สัญชาติชาติเจ้าชู้
อย่าปากดีใช่ไหม
ไปก่อนนะ
ปากดี
ขอบใจมากนะ
พี่ไปสนใจเลยเนาะ
อีเหี้ย
นี่ อย่าไปสนใจพี่ไปเถอะกลับบ้านเถอะเนาะ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
ขอบใจมากนะสมชาย
แม่กับพี่กลับบ้านด้วยนะ
ลูก
เดินดีๆล่ะ
รักชา
ครับแม่
ตกใจหมดเลยไม่รู้เรื่องอะไรเลยบ้านไปนี้ พี่เตือนลูกแล้วใช่ไหมทำอะไรระวังตัวหน่อยสิลูก
ครับแม่ ต่อไปนี้ รักชาติจะทำอะไร รักชาติจะคิด และไตร่ตรองให้ดีที่สุดความผิดพลาดในวันนี้รักชาติเนี่ยจะเก็บเอาไว้ รักชาติจะไม่ผิดพลาดอีกครับแม่ รักชาติขอโทษนะครับ
ใจลูก ระวังเนื้อระวังตัวนะลูกนะ
ครับแม่ไปครับกลับบ้านกันดีกว่าครับแม่